สอดใต้ขาขวาใครทำได้นะคะ สอดเข้าไปให้ลึกใครทำได้เนี่ย สอดไหลเข้าไปเลย ไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้ใครทำได้สอดไหลเข้าไปเลยแล้วเหยียดแขนขวาออกไปวางมือไว้ที่พื้นข้างสะโพกขวา มือซ้ายจับเท้าด้านนอกแบบนี้ แล้วลองนะคะลองดูเนาะลองค่อยๆยืดขาออกยืดยืดยืด ยืดแล้วลองเอาศีรษะลอดใต้แขนนะ ลอดใต้ลอดใต้แล้วค่อยๆยืดขาออกให้สุดยืดขาออกให้สุด ตามองนะคะไปทางซ้ายขึ้นไปหาเพดาน นะใครที่ยังทำไม่ได้ผู้ฝึกใหม่เนาะใช้สเต็ปที่เตรียมไว้เนาะ ที่คุณอาให้เตรียมไว้นะ ของปลายเท้าแบบนี้ ของปลายเท้าแบบนี้ แล้วก็ ยืดขาออกยืดขาออก เอาศีรษะลอดใต้สเต็ป